ค่ะ กาสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ สูตรใดเขาแน่ ค่ะมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ เดินดีหลายสูตรอยู่ค่ะพี่น้องเดินดีหลายสูตร ของแอดกับของเซียนสารคามชนกันที่สามเจ็ดเข่าสามเจ็ดตรงๆเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ สูตรเด่นของเฮาโดยเฉพาะ วิ่งบนตัวเดียว เดินเง่าๆจักงวดแล้วพี่น้อง สองแต่แอดเอาลงมานะสองสี่หกแปดสิบสิบสองงวดผิดงวดหนึ่ง เลขวิ่งตัวเดียว เดินเง่าๆบน เด่นบนตัวเดียวยังเดินต่อพี่น้องขอให้เดินต่ออีกเง่าๆกว่านี้เด้อ เป็นแนวทางที่นำพาพี่น้องได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ ชนกันกับสูตรนี้พี่น้องสูตรถามว่าสูตร คล้ายกันค่ะสูตรน้องกับอ้ายเนาะสูตรนี้ ถือเป็นสูตรน้องกับอ้ายเลยเนาะค่ะ สูตรพี่กับน้องเด้อพี่น้องสูตรนี้ยังเดินดี เทียบกันมาเง่าๆเลยเนาะค่ะ ตามต่อเด้อพี่น้องนะคะหลังจากแอดลงแล้วมื้ออื่นพุ่นละได้แอดจะเฮ็ดแนวทางลงต่อเลยเนาะ สูตรทางช่องเฮากะเดินหลายสูตรเนาะค่ะเดินต่อหลายสูตรนอกจากสูตรเด่นบนแล้วเนาะค่ะ อ่าสูตรนี้เนาะแอดก็บอกพี่น้องอยู่นี่ สูตรนี้สองหน้าเต็ม เอ ซี ฝนมาแล้วว่าคือจัง อ่าเน็ตสีล้วนๆเนาะค่ะ สูตรนี้ตอนที่แอดลงคลิป แอดได้บอกกับพี่น้องอยู่ว่าสูตรนี้เดินดี เดินยาว สองหน้ากระดาษเต็มแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้คือหน้าที่สามเนาะค่ะ แอดบอกพี่น้องโฟกัสที่สูตรนี้เด้อเนาะตอนลงคลิปเนาะค่ะ ให้โฟกัสที่สูตรนี้ เจ็ดแปดเก้าต้องมีให้เห็นแอดได้บอกได้บอกในคลิปอยู่ค่ะ สองหน้า เอ ซี เต็มแล้วพี่น้องนี่คือหน้าที่สามยังไม่หลุด นะคะสูตรนี้เดินดี เด่นบนพร้อมพี่น้องเป็นสูตรเลขบนบ่ต้องไปลาง เขาลักลอยอีกต่างหากนะคะสูตรงวดก้อนนี่ก็เขาลักลอยเนาะ งวดถัดไปเขาลักซิบบน ค่ะ สูตรนี้ถือว่าเดินดี บนสามสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะคะสามสูตรนี้จะเป็นสูตร แพ็กกันสาม สามสูตรนี้แอดจะแพ็กติดกันเป็นชุดเดียวกันเนาะค่ะตามต่อเด้อพี่น้องตามต่อนะคะ เฉพาะวิ่งบนตัวเดียว เน้นๆเลยเนาะพี่น้องขอให้เดินต่ออีกเด้อค่ะ เข้าเป็นงวดที่สี่วิ่งบนตัวเดียว สี่งวดติดเนาะค่ะ มันเล่นง่ายสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะค่ะ พวกอ่าพวกว่าสันเนาะค่ะสำหรับท่านที่งบน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามารถตามสูตรนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งความปังของแนวทางหลักของแอด อ่าสำหรับสูตรล่างจังไหนจัง เต้นขึ้นไปออกบนพี่น้องนะคะ จับคู่กันได้อยู่ที่บน สิบปะนะคะเบิ่งแน่พี่น้องว่า สิบปะนะแต่ว่าเราต้องฟันผิดเพราะว่าสูตรของเราเป็นสูตรล่าง เราไปออกบน กะกาไว้อยู่ดอกค่ะแต่กะฟันผิดอยู่เนาะผิดคือผิดถูกคือถูกบ่มีการดราม่าแก้ไขตัวเลขใดๆทั้งสิ้นเด้อค่ะพี่น้อง ไปที่เด่นบนล่าง อันนี้สูตรนี้ก็เดินดีแล้วก็เดินยาวคือกัน สองสูตรนี้ชนกันที่สามและสี่ส้นสามส้นสี่แอดลัดมักสี่หลายกระต่ายเอเลดน้ำสี่เนาะค่ะ มักฟันสี่ อ่าอยู่ในกลุ่มฟันลงให้พี่น้องอยู่ดอกสามหนึ่งสี่นะคะแต่แอดก็บอกว่าแอดมักสี่เพราะว่าแอดบ่มักเลขหลายตัวอยู่แล้วเนาะ ค่ะ อ่าสองสูตรนี้ชนกัน เดินยาวอยู่ค่ะพี่น้อง อ่าซ้ำนี่ถือว่าล่อรุดแล้วนะคะแต่มือนี้ถือว่าเดินหายก็ถือว่าโอแล้วนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบงวดติดยังไม่หลุดสำหรับเลขเด่นเนาะค่ะชนกันที่สามกับสี่มาที่สามเนาะ ค่ะแอดคิดว่ามันจะออกสามหนึ่งสี่หนึ่งหลายกว่าได้ค่ะมื้อนี้ ความความเชื่อของเจ้าของเนาะค่ะเฮ็ดหลายสูตรแล้วมันชนกันอยู่ที่ อ่าสูตรนั้นเพราะว่าแอดยังมั่นเลขวิ่งตัวเดียวก็คือ หนึ่งเลขวิ่งบนตัวเดียวนั่นเนาะค่ะ สามกับสี่เนาะค่ะพี่น้อง สูตรใดหลุดแอดจะคัดออกนะคะสูตรใดที่บ่เห็นลงต่อก็คือสูตรนั้นหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดจะคัดออกเด้อค่ะ สำหรับสำหรับสูตรที่หลุดนะคะ เราเดินเฉพาะสูตรที่มันยังบ่หลุดเนาะ ค่ะ อากะแก่ตัวนี้พี่น้องจำได้ว่าเวลาแอดอัดคลิปลงคลิปไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทยเนาะเราจะออกมาห้องทุกครั้งเลยค่ะ บ่ห้องโดนดอกซ้ำนี่ล่ะแล้วก็ไปแล้ว ค่ะ สูตรนี้ มาแต่สูตรเดียวเด่นบนลาวพัฒนาสามสูตร อันนี้เพิ่นไปลางเนาะค่ะ ถือว่าหลุดเป็นงวดแรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไม่มีหนึ่งและก็ไม่มีเจ็ดสำหรับสูตรเด่นบนนี่เนาะค่ะ นะคะ เด่นบนไม่มีไม่มาแต่เพิ่ง อ่าหลุดงวดแรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะเด่นบน สำหรับหลักอ่าหน่วย ล่างแม่นๆเนาะค่ะ หน่วยล่าง เดินสูตรเดียวนะคะเดินสูตรเดียวอ่าลงเป็นชุดแต่แอสเฮดต่อให้เมืองอยู่ดอกค่ะเพราะว่าเพิ่งหลุดไปสูตรอ่ามือเดียวเนาะนะคะ สูตรนี้เดิน ที่หน่วยล่างตรงๆ ที่เจ็ดเนาะค่ะ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์เข้าที่หลักหน่วยล่างตรงๆเด้อพี่น้องสูตรนี้ สามเจ็ด หนึ่งศูนย์เนาะค่ะ เดินต่อ นะคะเดี๋ยวแอดจะเฮ็ดเทียบชนสองสูตรนั้นลงอีกให้อีกงวดหนึ่ง เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ลงเป็นแนวทาง อ่ามากระจัดคัดกับพานเนาะค่ะให้พี่น้องเบิ่งใส่กันกับช่องใหญ่เพิ่นเนาะค่ะว่า อ่าแนวทางของเฮามันจะ เดินไปจังใดมาจังใดต่อ อ่าตัวเลขทางเดินเลขเป็นตาตามบ่เนาะค่ะต้องเอาเปรียบเทียบแบบนั้นเด้อพี่น้องพี่น้องต้องเอาไปเทียบชนทางเดินเลขเอาเนาะค่ะ เพราะว่าการที่ อ่า อันนี้หน่วยล่างเนาะค่ะ เฮาต้องต้องสังเกตทางเดินเลขนำเนาะค่ะ ต้องเอาทางเดินเลขมาเปรียบเทียบเบิ่งว่าลักษณะการเดินของมันไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะ นี่คือสูตรพระเอกของแอดเนาะค่ะพี่น้องเด่นบนตัวเดียวเดินต่อยาวๆเนาะค่ะ ขอให้มาอีกเด้อนะคะ เด่นบนชุดได้รุดแอดก็จะคัดออกเนาะค่ะเพื่อว่าเป็นการให้หมู่นั่นนำเนาะ สูตรได้เดินเข้าไปต่อได้สูตรที่เดินเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ไปเบิ่งแนวทางของแอดเลยที่เข่ามือนี้นะคะมีของผู้ใดเข่าแน่เนาะค่ะ ของใครเข้าบ้างเนาะค่ะ ของน้องต้าก่อนเลยเนาะค่ะของน้องต้า เข้าเฉพาะเด่นหนึ่งเนาะค่ะอันนี้แหละพี่น้องคือทางเดินเลขนะคะให้พี่น้องซ่อมสังเกตเอาแบบนี้เนาะค่ะ เจาะบ่ได้แต่ว่าทางเดินยังเดินให้อยู่ของน้องต้าเข้าที่หนึ่ง หลักสิบบนเนาะค่ะ ตามกันต่อพี่น้อง ไปโฟกัสที่ของแอดเนาะค่ะ ของแอดนี่เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่างหนึ่งสองสาม จริงๆแล้วมันจะเป็นเจ็ดแปดเก้าแต่มือนี่แอดเอาหนึ่งสองสามลงซึ่งแอดก็ได้บอกพี่น้องอยู่ว่า แอดมักสูตรนี้มือนี้ขอออกเส้นทางจักหน่อยนอกเส้นทางจักหน่อยเอาสูตรใหม่ลงเนาะค่ะตอนที่แอดอัดคลิปเนาะแอดจำได้อยู่ วางเด่นที่สามกับเจ็ด สามเก้าสามหนึ่งสี่เก้าสี่หนึ่งสามตัวหางเดียวสี่สามเจ็ดเข้าที่สามเจ็ดตรงๆเนาะค่ะพี่น้องเข้าสามเจ็ดตรงๆนะคะ อ่า ดีใจน้ำพี่น้ำน้องผู้ที่ได้ตามเด้อนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดค่ะพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุด อ่า มือเข่ากับเข่ามือหลุดกับหลุดนะคะ ผิดก็คือผิดนะคะถูกก็คือถูกบ่มีการดราม่าแก้ไขตัวเลขใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ให้พี่น้อง อ่าเบิ่งเอาตามนี้เนาะค่ะเพราะว่า แอดเว้าเอาความจริงลงหมดทุกแนวทางเนาะค่ะบ่มีการดราม่าจักแนวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ผลลาวพัฒนาหกโตคือหยังเนาะเมื่อกี้แอดเขียนไว้ตรงใดเนาะ นะคะ จะเอาลงอันนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะ อ่าสามเจ็ด สามเจ็ดหนึ่งศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขาเจ้ามาไต่เขียดพี่น้องอยู่หน้านี่ อ่ามันออกบ่ได้พอดีเสาหัวหมองมันล่ม แอดจ้างเพิ่นมาเฮ็ดขึ้นใหม่เนาะค่ะก็เลย อ่า ขึ้นบ่ได้ออกหัวบ่ได้เนาะค่ะ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะสาม เจ็ด หนึ่งศูนย์ ของเฮาก็เข้าที่สามเจ็ดเนาะค่ะ เข้าที่สามเจ็ด นะคะ กล่องขากล่องคือสุดลงพี่น้อง นะคะ นี่ค่ะไปเบิ่งของเซียนสารคามเลยค่ะพี่น้อง ของเซียนสารคามวางเด่นที่เจ็ดกับเก้า นะคะ สิมันคักเติบอยู่ตัวพี่น้องว่างเจ็ดสามแล้วว่าแล้วเนาะค่ะมาย่ำสามเจ็ดเก้าอีกเนาะค่ะพี่น้อง เข่าตัวเน้นเลยคือกันกับของแอดเนาะค่ะเข่าที่ตัวเน้นคือกันทั้งสองเซียน อ่าชนกันเนาะค่ะแอดก็ลืมย้ำให้พี่น้องว่าแนวทางชนกันเด้อเนาะค่ะ ค่ะตามต่อเด้อค่ะพี่น้องอ่าสำหรับท่านที่เข้ามารับชมแอดฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเปิดการมองเห็นให้ทางช่องเฮานำแน่เนาะค่ะแอดจะได้มีกำลังใจไปหาอ่าคิดค้นหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่น้องเนาะสำหรับท่านที่บ่ท่านกดติดตามฝากกดติดตามเด้อพี่น้องนะคะ เอาคลิปนี้ก็ เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ ผู้ใดได้ก็ดีใจนำผู้บ่ทันใดก็สู้ต่อเนาะค่ะอยู่ที่ดวงของเฮาเฮายังบ่ทันได้มีหมานเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ